ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับไปรับชมกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆที่รักในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับNONG Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาออกหมายกันนะครับ เป็นหมายเดิมที่หนองมโนรมนะครับแต่แต่ครั้งนี้เราจะ เปลี่ยนเปลี่ยนจุดลงใหม่ ปกติแล้วผมจะลงอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นะครับ ปกติแล้วเราจะลงอยู่ฝั่งนู้นต้นตาลต้นแรกครับฝั่งที่มีบ้านคนอยู่นะครับ วันนี้ลองมาย้ายหมายดูนะครับ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าตอนนี้เตรียมไว้แล้วสี่คันนะครับ เนี่ยดูบรรยากาศหมายนะครับ ลองมาเปิดดูใหม่อีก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 ลองมาเปิดไม้ดูใหม่อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเตรียมเบ็ดก็จะลงเบ็ดได้ อีกสักพักนะก็น่าจะตีลงเบ็ดเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน จะเป็นยังไงก็เดี๋ยว ฝากให้พี่ๆน้าๆทุกคน ที่รักในการตกปลาฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามชมไปพร้อมๆกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวส่วนเหยื่อ ส่วนเหยื่อที่มาตกวันนี้ก็เป็นตัวเดิมนะครับ ตัวเหยื่อมั่วอีหลี แต่ตอนนี้มันเป็นเหยื่อเก่าที่เหลือไว้ทำตั้งแต่ อาทิตย์เกือบจะอาทิตย์กว่าๆแล้วครับได้สิบกว่าวันแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ก็ลองเอามาดู อันนี้เหยื่อเก่านะครับที่เหลือ นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ลงเบ็ดกัน มาฝากติดตามด้วยนะครับ มาแล้วครับตัวแรกครับ ปลาสลิดครับนะนะ ตัวแรกมาแล้วครับปลาสลิดครับผม ปลาสลิดอีกแล้วครับ โอ้ ปลากินอยู่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเนี่ย เดี๋ยว ย้ายมาฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ยสลิด ไซส์ใหญ่มากครับ นะครับ สลิดบางบ่อสลิดบางบ่อปลา โอ้ยหลุด หลุดครับนั่นนะ นะครับตะเพียนครับ ได้สวยๆครับ นะครับผม ตะเพียนไทยสวยๆครับ ไทยสามสี่ขีดเลยตัวนี้ ใหญ่ครับ นะครับ ปลานิลครับตัวแรกครับปลานิลครับไซส์สวย
สวายอยู่ส่วนเนี่ยเนาะพอสวายมันหลายกันเลย สวายครับก็พวกไอ้
โอ้โหไม่อยู่ว่ะ
ปลานิลแม่เมียใส่ลูเว้ยบ่นี่
อยู่ไหมน่ะ
อยู่ไหม ตะเพียนนะ
โอ้ตัวอยู่เว้ยสลิดสลิด
สลิดอาจจะเป็นสลิดนี่แหละพี่ โอ้สลิดอยู่
<laughs> อันนี้
อ๋อช่างมัน
อันนี้ตัวน้อยนี่
ครับ หน่วยใหญ่ช่างมันให้แต่มันกินหนู
ครับสลิดครับ
เอาละเอาละเอาละมามา
อยู่แล้วพี่
อันนี้
อยู่ไหมพี่
บัว อู้รับด้วยเมื่อกี้
รับเลย
รับเด้ โอ้ย
รับเลย
จังวะเหมือนตึงๆมืออยู่
สลิดนี่
เปลี่ยน
เพียน
ใหญ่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 
ยังไงพี่ หลอกออกเลยนะ
อืม ตะเพียนว่านี่
เอาซักมา เจอหรือเป็นนี่
แต่วันนี้มันอาจจะขึ้นนะ
เอาเป็นนี่ขึ้นแล้ว เพียนนี่ก่อน
กดคันหลอกออกป้าตัวหนึ่ง
อ๋อ นี่นะ ตัวตะเพียน สวยด้วย โอ้
แจ๋ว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 หลอกแป๊ด
อืม
โอ้มาเลยครับ
เอออยู่แล้ว
ตะเพียนตะเพียน เอาเอาละละเอาละ
ยิ้มเลย ไม่ดิ
หิน
อยู่ไหม ว้าว
เกี่ยวกันมาเหรอ โอ้ไม่อยู่
อยู่นะ อยู่อยู่อยู่
โอ้อยู่แต่เกี่ยวกันมา
อยู่เดี๋ยวนะ สลิดนะ
สลิด
โอ้สลิดหลายตัวเลย
โอ้ สลิดครับผมมาอีกแล้วสลิดสลิด วันนี้มาแต่สลิด เฮ้ยอุ้ย
เอาแล้วพี่ ครับอยู่ไหม
ดู
โอ้ ใส่ใหญ่ไหม ตะเพียนไหม
น่าจะตะเพียนแหละ
เอาตะเพียนมาขึ้นมา โอ้โห จวด โอ้คุณดู คุณดูดิ ตะเพียนนี่
เพียน
โอ้ใส่ใหญ่เลยอะ สวย
ยกคันเลย โอ้โห
อ๋อเข้าครับพี่ ครับพี่
อะไรครับตะเพียนตอนเย็นๆ นี่
เอาช่องไหมพี่
ฮะ
เอาช่องไหม
ครับตอนนี้ก็เวลาสี่โมงแล้วห้าโมง จะได้เวลาเก็บกลับบ้านแล้วนะครับ อ่าวันนี้ก็ ถือว่าเงียบแต่ก็ยังพอได้ตัว ก็มาเรื่อยๆครับแต่วันนี้มาถล่มปลาสลิด มาตกปลานิลตะเพียน ปลาสลิดถล่มครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกัน ฮะ ฮะ <laughs> อ่า ฟึบ นี่ครับผลงานวันนี้ ปลาสลิดไซส์สวยๆดูกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดตัวสลิดแปด ตะเพียนก็ แปดเก้าตัว รวมๆก็ประมาณสามโลกว่าๆได้ครับ ปลานิลหนึ่งตัว อ่า นี่ครับ วันนี้เราได้ แก้มไปด้วยหอย นี่ครับ ดูบรรยากาศหมายนะครับ ปกติเราจะตกอยู่ฝั่งนู้นนะฮะฝั่งตรงบ้านขาวๆนู้นนะครับ วันนี้เพิ่งมาตรงนี้ครั้งแรก มาลองมาลองดู แต่ก็พอมีตัวครับ โอ้ ครับสุดท้ายก็ จะจากกันไป ด้วยดีวันนี้ เดี๋ยวเราเก็บของก็จะกลับบ้านเลยนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะๆทุกคนที่รักการตกปลากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไป สวัสดีครับ